ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ ทั้งคนไทยและคนลาว ทุกท่านเลยครับ ขอกราบสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาทักพี่ๆน้องๆทุกท่านเลย เดี๋ยวก็พอดีจะออกไปช่วยแฟนเขาคว่ำกระบอกใส่ยางเนี่ยสักหน่อยเพราะคืนนี้ฝนมันตกแรงแล้วก็ลมด้วย เพราะเมื่อคืนมันฝนจะมาประมาณสักเที่ยงคืนกำลังจะออกมากรีดยางพอดีเลยเมื่อคืนไม่ได้ออก เพราะว่าฝนมันตกทั้งลมทั้งแรงแรงด้วยลมก็แรงด้วย ก็เลยมาช่วงเนี่ยแหละ ใกล้ๆเที่ยงเนี่ยแหละพอดีนี่ก็อากาศจะเริ่มมัวๆอย่างเงี้ยลมก็ไม่ตกมันร้อนอบ ไม่รู้ว่ามันจะตกตอนไหนแน่ แต่ที่เราเดาดูก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณช่วงเย็นเนี่ยแหละ ไม่เย็นกลางคืนเนี่ยแหละมันร้อนอบ ตอนนี้แฟนก็เลยว่ามาได้งานสักหน่อยเพราะไม่ได้งานก็ไม่ได้เงินนะครับ ก็เลยต้องมาเอาตอนนี้แหละตอนที่ยังไม่ตกกลางวันเนี่ยแหละ มันจะได้มีงานมีเงินเข้ามาหน่อยวันนี้ เพราะไม่กี่วันก็จะขายอยู่แล้ว ถ้าได้นิดๆหน่อยๆก็ มันก็เหมือนกับเสียเวลานะ มาแล้วก็ไม่ได้กิน ก็เพราะว่าฝนเนี่ย ถ้าไม่มีฝนก็ต้องรีบหน่อย ก็ได้ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวก็จะไปช่วยเขาเหมือนกัน ไปความกระบอกเนี่ย น้ำมันคาอยู่ ก็เราก็อาศัยก็ว่าเดินไปเรื่อยๆ เดินเร็วไม่ได้ล้มนะ ก็ต้องไปเรื่อยๆเนี่ย เพราะว่าพื้นในสวนนี่มันยังดินนิ่มๆหน่อย เราก็ไปเรื่อยๆเอา รีบร้อนไม่ได้ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปแล้ว มาทักคุย กับพี่ๆน้องๆก่อนแป๊บหนึ่ง หรือว่าพี่ๆน้องๆจะไปช่วยผมบ้างล่ะจะไปช่วย พี่โชค channel สักหน่อยก็ยังดี เอา มา ไม่ต้องมาช่วยผมทำหรอกคือช่วย กด ติดตามให้ก็ชื่นใจแล้วครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามให้ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยครับ ก็เวลามี คลิปอะไรจะได้ ถึงไวๆจะได้รู้ ครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเดี๋ยวก็พี่โชค channel ก็ไป ทำงานแล้วไปช่วยแฟน ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปช่วย เขา คว่ำ กระบอก ที่ใส่ ยาง เอาน้ำออก ครับขอแค่นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ